ทีนี้ก็มาพูดถึงประเด็นสำคัญที่พวกเราที่มาอบรมกันเนี่ย มาอบรมก็ดีแล้วนะผู้ใดเห็นว่ามาอยู่ที่นี่ได้มา ยินดีต้อนรับ นะ มาอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องมาคุณจะมายังไงก็ได้มาแต่ตัวกับหัวใจก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ไม่ต้องมามีทรัพย์สินคารมีของมีอะไรมาคุณมาแล้วอยู่ให้ได้ นะ มาก็ที่นี่ก็จะต้องเป็นคนที่จะต้องอยู่ในหลักเกณฑ์อย่างน้อยไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่มีอบายมุข และต้องมีศีลห้า ศีลห้าอาจจะยังไม่เข้มข้นก็ต้องมาระมัดระวังศึกษาฝึกฝนต่อไปก็ได้ แต่ถ้าคุณละเมิดศีลห้าอย่างหยาบอย่างอะไรอยู่เขาก็ไม่ให้อยู่นะต้องออกแต่ถ้าคุณสังวรได้จนกระทั่งศีลห้ามันเจริญจะกลายเป็นศีลสูงขึ้นเป็นศีลหกศีลเจ็ดศีลแปดศีลเก้าศีล10เป็นจุลศีล2 26ได้คุณก็ปฏิบัติตามศีลไปแต่ละข้อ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  ก็จะเกิดจิตเจริญเรียกว่าอธิจิต เกิดปัญญาเจริญเรียกว่าอธิปัญญา เกิดวิมุตติเจริญเรียกว่าอธิมุตติ จนเกิดเป็นวิมุตติญาณทัศนะ จบวิมุตติแล้วก็มีปัญญารู้จักวิมุตติว่าเราจบกิจจบวิมุตติแล้วเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเกิดศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะอย่างแท้จริง ทีนี้ที่อาตมากำลังอธิบายเพื่อที่จะให้เห็นว่า ธรรมะพระพุทธเจ้านั้นมีศีลเป็นหลักเกณฑ์ เบื้องต้น ศีลจะเป็นตัวกำหนดสมาธิ ศีลจะเป็นตัวกำหนดปัญญา ศีลจะเป็นตัวกำหนดวิมุตติ ศีลข้อหนึ่งเป็นต้นเกี่ยวกับสัตว์ คุณอยู่ร่วมกับสัตว์ทั้งหลายแหล่คุณต้องให้มีจิตเจริญที่จะอยู่กับสัตว์เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเป็นเพื่อนทุกข์ ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใดแม้ยิ่งสำคัญคน คุณจะต้องอยู่กับคนนี่แหละ คนนี่แหละจะเป็นตัววิบากที่แก้แค้นกันเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่มีวิบาก ถึงขั้นว่า คู่วิบาก ในสังคมในมนุษยชาติในชาตินี้ของคุณ คู่วิบากอาจจะถึงขั้นฆ่าคุณตาย คุณก็อโหสิให้ได้ อย่าต่อวิบาก อย่าไปพยาบาทแก้แค้นกันอีกอ้าวฆ่าตายก็ใช้หนี้บาปไป อย่างนี้เป็นต้น ต้องพยายามปฏิบัติฝึกฝนกว่าจะทำใจได้อย่างที่พูดนี่ง่ายนะแต่มันไม่ใช่ธรรมดาที่จะง่าย ถ้าทำได้คุณก็จบของคุณอโหสิ กับสัตว์ กับคน เอาละสัตว์คนอโหสิมัน อย่างคุณจะมีวิบากกับสัตว์ที่มันร้ายจนกระทั่งสัตว์มาทำร้ายคุณแล้วตาย ตายเพราะสัตว์นั้นสัตว์ตัวใดตัวใดก็แล้วแต่ มันก็เรื่องของคุณ วิบากของคุณ สุดท้ายมันเลี่ยงไม่ได้คุณจะต้องเจอคุณก็ต้องตาย ถูกงูกัดตายหนักเข้าจุดถูกยุงกัดตาย เขาก็ต้องตายเพราะยุงกัดตาย อ้าว ทำไมยุงกัดตายได้นะ ยุงไข้ เลือดออกยุง
ไข้จับสั่นมาลาเรียก็ตาย
มาลาเรียก็ตายได้ยุงไข้จับสัตว์ไข้เลือดออกก็ได้ยุง เห็นไหมมันเข้าใจว่าจะไปนั่งดูถูกว่ายุงเนี่ยมันฆ่าคุณไม่ได้นะ
ครับก็ตายกันมาเยอะแล้ว
ตายมันเยอะเหมือนกันนะยุงมันฆ่าตายนึกว่ามันตัวน้อยๆนี่ฆ่าไม่ได้เหรอเพราะมันซับซ้อนวิบากมีเยอะแยะไป มันถ้าคุณปฏิบัติธรรมแล้ววิบากพวกนี้จะค่อยๆหลุดพ้น วิบากจากสัตว์ด้วยกันศีลข้อหนึ่งจึงเรื่องของสัตว์นี่แหละมันทำวิบากกัน ทั้งรักทั้งชัง นะไม่ใช่16ปีให้หลัง โอ้16ปีแห่งความหวัง
แห่งความหลังแห่งความหลัง
แห่งความหลังไม่ใช่นะมันมากกว่าล้านปีแน่ เพราะงั้นเราต้องใช้หนี้วิบากพวกนี้กันจริงๆจนกระทั่งปลอดวิบาก นะวิบากที่เกี่ยวกับสัตว์ เพราะอาตมาเกิดมาชาตินี้เนี่ยวิบากเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ ไม่มี นะ ไม่มีสัตว์อันนั้นกัดมีพิษมีภัยอะไรไม่เคยมีนะ แม้แต่คน ก็ไม่มีใครทำวิบากอาตมามาเตะมาต่อยมาถีบอาตมาก็ไม่มี นะ มีแต่คนด่า วิบากของอาตมามีแต่ปากเขาด่าเขาว่า แต่ทุกวันนี้อาตมาพิสูจน์ความจริงคนก็ด่าลดน้อยลงแล้ว ด่าลดน้อยลงคนด่าก็ยังมีอยู่คนไม่รู้ก็ด่าเป็นธรรมดาแต่เขาก็ได้วิบากบาปของเขาแหละเขาด่ามาด่าอาตมาไม่อาตมาไม่ใช่คนควรด่า คนควรจะต้อง ยกย่องถ้าพูดกันจริงๆนี่พูดความจริงนะพูดตรงๆไม่ใช่มานั่งยกยอตัวเอง แต่เขาไม่รู้อ่ะเขาก็ทำไปโดยอวิชชาไม่รู้เขาก็ได้วิบากของเขาแต่ถ้าเขารู้เหมือนกัน แต่เขาจะอดไม่ได้เขาด่ามันก็เป็นวิบากของเขายิ่งวิบากหนัก คนไม่รู้ด่าอาตมาก็ยังวิบากขนาดหนึ่งคนที่รู้ว่าอาตมาเป็นคนที่ควรเคารพนับถือแต่เขาก็ยังจะด่าอีก เขาซับซ้อนเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสภาวะซับซ้อนที่ บาปหนักกับคนที่เขาไม่รู้ แล้วเขาด่าเขาก็ว่าไปแต่คนที่รู้ทั้งรู้ว่าอาตมาเนี่ย โอ้อย่าไปด่าไม่ควรด่าคนยกย่อง นะถึงแม้ไม่ชมก็ ควรยกย่อง แต่ยิ่งคนที่รู้แล้วโอ้อย่าว่าแต่ด่าเลยต้องควรยกย่องชมเชย ควรประกาศให้คนอื่นรู้ตามมันนี่คนนี้ควรยกย่องนะอย่างที่อาตมายกย่องคนที่ควรยกย่อง คนที่ควรช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม เป็นต้นอย่างในหลวงร.9อย่างแม้แต่ขณะนี้ พลเอกประยุทธ์ที่ทำงานรับใช้สังคมประเทศชาติอยู่เนี่ยโอ้โหสารพัดคนเกลียดคนชังคนรักมากมาย ก็ต้องพยายามช่วยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะงั้นในการศึกษาความเป็นมนุษย์ ความเป็นกรรมวิบากที่เป็นอจินไตยเนี่ย มันลึกซึ้งซับซ้อนที่พระพุทธเจ้าเท่านั้นตรัสรู้เรื่องนี้ ศาสดาทางเทวนิยมศาสดาทาง ที่เขา ไม่ใช่แบบพุทธอเทวนิยมเนี่ย เขาไม่เข้าใจอย่างนี้หรอก แต่ผู้ที่มีภูมิปัญญาพอสมควรทางด้านโน้นก็ตามเขาก็จะรู้ว่าโอ้อันนี้ลบหลู่ไม่ได้นะ จนกระทั่งสุดท้ายเขาจะเห็นชัดว่าอ๋อ อย่างพุทธเนี่ย มันคือโลกุตระ อย่างพุทธนี่มัน มีชั้นที่จะต้อง เลยไปอีก เป็นอีกโลกหนึ่งเป็นโลกุตระ เขาจะค่อยๆรู้ คนเทวนิยมก็ตามเพราะคนทุกวันนี้ตามบารมี บางทีศาสดาของศาสนาเทวนิยม บางผู้บางคนก็จะมีบารมีที่จะข้ามมหาโลกุตระได้ ศาสนาบางคนศาสนาบางองค์ ก็เขาเรียกศาสดา ทางเทวนิยมบางองค์ไม่เลย จะยังไม่ใกล้เข้ามาทางโลกุตระเลย ดีไม่ดีเป็นปฏิปักษ์กับโลกุตระด้วย ก็เป็นจริง มันไม่แปลกนะเป็นจริง นะ ดีไม่ดี ทำลายกันเลยจะทำลาย แม้เป็นศาสดาก็จะทำลายเลย แต่ถ้าบารมีของผู้ที่มีบารมีทางศาสนาทางธรรมจริงแล้ว แม้ศาสดาของศาสนาอื่นก็ทำลายเราไม่ได้